เก่งทั้งร้องทั้งเต้นเลย
นึกไว้ทุกนาทีถ้าเขาไปได้ดีแล้วคงไม่มาขี่ควาย เขานั้นคงแน่นาย
แพงเว้ยอย่าขายหน้าเว้ย
เมื่อเกี่ยวเกี่ยวยา นึกไว้
เขาร้องเขาเต้นเนี่ย อย่าทำให้พี่ขายหน้าลุงขายหน้านะ
ไปได้ดีมีค่าก็ลืมสาวชาวนาคนชื่อชื่อรวง ได้เจอคนเล็กแดงแดง ปากแดงแก้มแดงแดงที่ในเมืองหลวง ทิ้งให้สาวนานอนน้ำตาเอ่อสวง คนซื่อชื่อรวงก็เลยไม่ห่วงไม่สน นึก
ผมไม่มีเสียงไม่ดีผมล็อกคอเล่นได้นิดหน่อย
ทำให้คนเดียวคน ลวงให้เรามองมนนี่หรือใจคน พอดังก็ลืมหลังควาย จะหยุดวางไว้เลย
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ ไอ้นันลงได้เปล่า
เออ จะ ไม่เต้นเลย
ได้ได้เนี่ยเต้นเลยเนี่ย
มาสิ
ไอ้แพ้ไปไหนไปหลักไหมวะ
ไหนวะ
อยู่บ้านนั่นแหละเห็นแวบๆอยู่
ถ้าเขาไปได้ดีแล้วคงไม่มา
ควาย
หมาตาม
เขานั้นคงแน่
เมื่อเกี่ยวเกี่ยวยา นึกไว้ เพียงเดียวเดียวลืมกัน
เฮ้ยอย่าขายหน้าไว้มามาเลย
ไปได้ดีมีค่าก็ลืมสาวชาวนาคน
คนชื่อชื่อ
รวง
ได้เจอคนเล็บแดงปากแดงแก้มแดงแดง
ในเมืองหลวง
ที่ไม่สาวนอนนอนน้ำตาเอ่อสวงคนชื่อชื่อรวงเขาไม่ห่วงไม่
ไม่สน
นึกไปแล้วนะเจียวทำมาดังตัวเดียวยังทำเป็นคนเดียวคน
ตาลับตาลับตาลับ
ลวงให้เรามองมนนี่หรือใจคน พอดังก็ลืมหลังควาย